ผิดสองด่าภิกษุอื่นก็ผิดสามส่อเสียดยุยงภิกษุก็ผิดสี่สอนไม่สอนผู้ไม่ใช่ภิกษุโดยการออกเสียงพร้อมๆกันก็ผิดห้านอนร่วมในที่มุงที่บังเดียวกันกับผู้ไม่ใช่ภิกษุเกินสามคืนก็ผิดหกนอนในที่มุงที่บังอันเดียวกันกับหญิงแม้คืนเดียวก็ผิดเจ็ดแสดงธรรมให้หญิงฟังไม่มีชายอยู่ด้วยเกินหกคำก็ผิดแปดคุณวิเศษเช่นมรรคผลสมาธิสมาบัติที่มีจริงแก่คนที่ไม่ใช่ภิกษุก็ผิดเก้าบอกเรื่องการต้องอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นให้คนไม่เป็นภิกษุทราบก็ผิดสิบขุดดินเองหรือให้ให้ หรือใช้ให้คนอื่นขุดก็ผิดสิบเอ็ดพากพืชเคี้ยวก็ผิดสิบสองตนเองประพฤติไม่ดีสงพากันซักถามแกล้งพูดกลบเกลื่อนหรือนั่งเฉยไม่พูดก็ผิดสิบสามติเตียนภิกษุเจ้าหน้าที่ผู้ทำการสงฆ์อย่างผิดผิดก็ผิดสิบสี่ละเลยสิ่งของของสงฆ์ที่ตนนำมาใช้แล้วไม่เก็บก็ผิดสิบห้าละเลยเครื่องนอนของสงฆ์ที่ตนนำมาใช้แล้วไม่เก็บก็ผิดสิบหกแกล้งเบียดภิกษุที่นอนอยู่ด้วยด้วยหวังให้เขาย้ายหนีไปก็ผิดสิบเจ็ดโกรธขับไล่ภิกษุออกจากกุฏิก็ผิดสิบแปดนั่งนอนบนที่ไม่แข็งแรงด้วยความสะเพร่าก็ผิดสิบเก้าก่อหลังคาให้หนักเกินสมควรก็ผิดยี่สิบเอาน้ำที่มีขนสัตว์เทไปที่หญ้าหรือดินก็ผิดยี่สิบเอ็ดซ้อนหรือสอบอารมณ์นางภิกษุณีโดยที่ยังไม่ถูกแต่งตั้งจากสงฆ์ก็ผิดยี่สิบสองซ้อนนางภิกษุณีภายหลังที่อาทิตย์ตกแล้วก็ผิดยี่สิบสามซ้อนนางภิกษุณีถึงในที่อยู่ก็ผิดยี่สิบสี่ติเตียนอย่างผิดผิดผู้รับหน้าที่ซ้อนนางภิกษุณีก็ผิดยี่สิบห้าเป็นฝ่ายให้จีวรแก่นางภิกษุณีก็ผิดยี่สิบหกเย็บจีวรเองหรือให้ผู้อื่นเย็บให้แก่นางภิกษุณีก็ผิดยี่สิบเจ็ดชวนภิกษุณี ชวนภิกษุณีร่วมเดินทางด้วยกันก็ผิดยี่สิบแปดชวนภิกษุณีร่วมลงลำเรือกันก็ผิด